โอ้โห
อะไรอ่ะ
มันขานก
ขาไก่
ขาไก่เหรอ
ขาไก่ขาไก่ แต่งตัวดีๆไงวันนี้เพื่อนจะมาขอสุนันทินีอะดิ
แหม
มันขอได้อยู่แล้วจะได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกูเตรียมตัวไว้เลย
อันนี้มึงแต่งตัวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย
อ่า
อ๋อเลี้ยงขนมขาไก่เหรอ
ขากูนี่แน่
นี่ อ้าวแล้วที่เล็กๆเป็นขนมขาไก่ปะ
ไม่มีนะ ไม่มี
ไม่ใช่ขนมขาไก่เหรอ
ไม่มี
อะไรวะน่ะ
มึงดูตรงไหนวะ
เนี่ยแถวๆนี้เนี่ย
ไม่มีไอ้บ้าตาฝาดซะมั้ง
โอ้ขอบใจมากเลยนะแหม
เออ
ทำขนมข้องแคงมาเลี้ยงด้วย งานแต่ง
นี่ของกูนี่เหมือนหลายอย่างเหมือนกันนะ
ขนมของแข็งเดินมาสักเข่งคง
ไม่มีนะมึงเห็นตาฝาดแล้วเออ
ขอบใจมากเลยนะตื่นมาตอนเช้าพร้อมกันเลยแล้วก็จะมาฟังข่าวดีด้วยกันใช่ไหมแต่ว่า ใจก็กล้าๆกลัวๆว่ะเพื่อน
นอนหรือยังเนี่ย
นอนแล้วคนอะไรไม่นอนจะอยู่ได้ยังไงเล่า
นอนตอนไหน
เมื่อคืนตีสี่
แล้วตื่นอ่ะ
ตีห้า
อุ้ย นอน
นอนไม่ค่อยหลับ
นอนให้เปลืองยาสีฟันด้วย
หลับหลับตื่นตื่นไงเพราะว่าคิดตลอดเลยว่าองค์จักรพรรดิไตรภพเนี่ยจะยกสุนันทินีให้หรือเปล่า
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกใจไม่ดีแล้ว
อืม
ต้องเป็นไงอ่ะ
ก็
กลัวของไม่ได้ไง
ก็กลัวเจ้าเขาจะไม่ยกให้โอ้
เขาไม่ใจดำขนาดนั้นหรอกคิดมากไปเปล่าเอางี้เขาว่าคนเราเนี่ยมันถ้าเกิดว่ามันนึกอะไรไม่ออก
กล้ากล้ากลัวๆนะสองใจอ่ะ
มันกลัวมันก็ต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไงเดี๋ยวกูบนให้
วันนี้จะมูให้เลยเหรอ
เออ เฮ้ยสายมูสายมู เดี๋ยวบนให้เลย
จริงเหรอ อ่าอ่าอ่าก็ได้ได้งั้นบนเลยขอบใจมากนะเพื่อนนะ
เออเออ เออเดี๋ยวบนให้แถวนี้ศักดิ์สิทธิ์
สุดยอดเลยใจสปอร์ตจริง
สาธุ มึงว่าแต่งตรงนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่จะเชื่อกูไหม เขาจะนับถือกูไหม
เป็นคำขอคำขอ
อ๋อ
เล็กใหญ่ไม่สำคัญหรอกเพื่อน หมายถึงสิ่งที่บนน่ะ
อ๋ออะไรก็ได้เนาะ
ให้ตั้งจิตอธิษฐานเออให้ดี
ใช่ สาธุ ลูกเกิดมาอาภัพเหลือเกิน เจ้าพ่อวัดนั้นเจ้าแม่วัดนี้ ถ้าเป็นไปได้ ขอให้ลูกใหญ่ทีเถอะ
ๆเฮ้ย
เออ
ไอ้บอกจะขอให้เรื่องแต่งงาน
ยศถาบรรดาศักดิ์กูกูของกูก่อนดิ อย่ายืนจ้องสิเพื่อนอายเป็นเหมือนกันนะ
ขอให้ตัวเองซะแล้ว
เจ้าพ่อวัดนั้นเจ้าแม่วัดนี้
สุนันทินีขอสุนันทินี
ข้าไอเทวันขอสุนันทินีได้
อ่า
ลูกจะถวายไอ้นั่นไอ้นี่สาธุโคโยตี้
โคโยตี้เลยเหรอ
เออจัดไปเลย
<laughs> เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนเขาชอบเนี่ย
นี่ไอ้แถวนี้นะเจ้าพ่อยางตันเจ้าแม่ยางกวง
อ๋อ
เออ
ได้ขอบใจมากเลยนะเพื่อนเดี๋ยวรอเจ้ามาก่อนกี่โมงแล้วเนี่ยเก้าโมงหรือยัง
เฮ้ยเก้าโมงแล้ว
เก้าโมงแล้วองค์จักรพรรดิไตรภพยังไม่มาเลยเนี่ย
สายเนี่ยวันนี้สายนะเนี่ย
เออแล้วบอกนอนอยุธยา
เขาก็อยู่ยาแต่เขาอาจจะตื่นช้า
เอามาแล้ว
โอ้เดินยิ้มมาเลยอ่ะ
อ้าว
<laughs>
เทวัน
ถวายพระโคมพระยาค่ะจักรพรรดิไตรภพ
เออเจริญสุขเถอะ
กินอะไรมาแล้วจะมุมมามเหลือเกิน
แม่ มาตรงเวลาจังเลยนะ
ถือทิชชู่มาด้วย
อืม ตรงกับเวลาดี
อ๋อก็ พระองค์บอกเอาไว้นะพระยาค่ะว่าให้กระหม่อมฉันมาเข้าเฝ้าสามโมงเช้า
อืม
กระหม่อมฉันก็เลยมาเข้าเฝ้าตรงเวลาเลยเพราะว่าอยากจะขอเต็มที่แล้วพระยาค่ะจักรพรรดิไตรภพ
แม่ เทวันเนี่ยเขาใจร้อนนะ
ร้อน
ใจร้อนใจร้อนเขาอยากได้
มาตรงเวลาดี
ของชิ้นนี้เนี่ยเขาอยากได้มากพระเจ้าค่ะ
ว่าแต่เองทั้งสองคนไม่คิดจะขออะไรกับข้าบ้างเหรอ
ครับ
ยังไม่ขอได้รอเทวันขอก่อนเทวันเขาเป็นคนชนะศึก
ขอบคุณครับ
เอ้ย
ขอบคุณครับ
มึงเป็นอะไรเลยพระเจ้าค่ะดูอ่อนเปรี้ยเพลียแรง
เหมือนจะไม่สบาย
ไม่สบายอีกแล้ว
อืม
จะหยุดอีกแล้ว
ไม่หยุดไม่หยุดหรอก
ไม่หยุดหรอก ว่าแต่
พะยะค่ะ
เจ้าคงคิดได้แล้วสิเนาะว่าจะขออะไรกับข้า
กระหม่อมฉันคิดได้แล้วพะยะค่ะว่าจะขออะไร
รีบขอมาข้ามีธุระด่วนเดี๋ยวข้าต้องรีบไปทำ
เอ่อ แต่ว่ากระหม่อมฉันก็ ยังกลัวกลัวกลัวว่าองค์จักรพรรดิ ไตรภพ จะไม่ยกให้นะพะยะค่ะ
เฮ้ยข้าน่ะอารมณ์ดีข้าเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่มีคืนคำเจ้าอยากได้อะไรขอข้ามาข้ายกให้ทุกสิ่งอย่างเว้นไว้แต่ดาวกับเดือนที่ข้าหาให้ไม่ได้เท่านั้นแหละ
แหม พูดขนาดนี้แล้วต้องรีบขอเลย
เออขอมา
เออเป็นเก้า
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันจะทูลขอ
อืมขอมาเลยขอมาเลย
สุนันทินี เป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
จักรพรรดิไตรภพถึงกับนั่งอึ้งเลยครับ
ทำไมเงียบไป
กูว่าแผ่นสะดุด
เจ้าพ่อมึงรับบนไหมนะ
สาธุเจ้า
บนกระแทกเลย
เจ้าพ่อวัดนั้นเจ้าแม่วัดนี้ ถ้าฝ่าบาทให้สุนันทินีไก่เทวัน ลูกจะถวายศรรามน้ำเพชรสามคืน ดวงแก้วสามคืน เรืองรองพรนารายณ์อีกสามคืน
เจ้าพ่อจะไม่รับบนก็อีตรงพรพระ <laughs> คณะแม่มึงนี่แหละ
บ้านางเอกหน้าขาวดีเจ้าพ่อชอบ
ยังไงอะ
เทวัน
พะยะค่ะ
ข้าไม่เข้าใจ สิ่งอื่นหมื่นแสนมีตั้งมากมาย ทำไมเจ้าไม่ขอ ทำไมต้องเป็นสุนันทินีด้วย
ขอเดชะพะยะค่ะ กระหม่อมฉันมีเหตุผลนะพะยะค่ะ คือเรื่อง เป็นแบบนี้พะยะค่ะระหว่างกลางทาง ที่กระหม่อมฉันเทวัน และสุนันทินี เดินทางเข้าสู่แผ่นดินรัตนชยา เราทั้งสองคนน่ะได้มีโอกาส ได้อยู่ใกล้ชิดกัน และด้วยความใกล้ชิด จึงเกิดเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะพะยะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆก็ตาม แต่ว่า เราทั้งสองคนได้สัญญารักกันเอาไว้ ถ้าหากว่าองค์จักรพรรดิไตรภพไม่เชื่อ ก็ลองถาม ถามไอ้เทเวศกับเทเทยังดูก็ได้พะยะค่ะ
พระเจ้าค่ะนี่เขารักกันมาตั้งแต่อยู่เมืองนู้นเลยนะพระองค์ท่านโอ้ยเขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมาใหญ่เลย
เฮ้ย พอแล้ว
โจเจ๋ถึงเมืองอ่ะ
อืม
เขาเขากระแตะกระแตะกัน
อ่ะไอ้ ไอ้เขา
พอพอ ข้าเข้าใจแล้ว
ยัง
เจ้ารักกันมาก่อนอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วพะยะค่ะ
เทวัน เจ้าขอข้า แล้วถ้าข้าจะขอเจ้าบ้าง เจ้าจะให้ข้าได้ไหม
แม้แต่ชีวิตของกระหม่อมฉันขุนทัพเทวัน ก็ทูลถวายให้กับองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพได้เสมอพะยะค่ะ
ชีวิตของเจ้านะข้าไม่ต้องการเลย สิ่งที่ข้าอยากจะขอ สัญญาสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้แล้วห้ามคืน
แปลกๆว่าฟังแปลกๆแล้วเนี่ย
เออ
แล้วจะคืนทำไมเรา
เออ
อุตส่าห์อดหลับอดนอนมาขอ
นี่เมียนะเนี่ยถ้าได้ปุ๊บเนี่ยเป็นเมียเราแล้วแล้วเราจะไปคืนเขาทำไม
ใช่ เราตั้งใจมาขออยู่แล้ว
รับไว้เลย
เออ
กระหม่อมฉันตกลงในข้อที่หนึ่งพะยะค่ะ
ข้อที่สอง รู้แล้วอย่าบอกใคร
รู้แล้วอย่าบอกใคร
ไม่ต้องบอกเลย
เออ
เพราะว่าที่นั่งดูกันอยู่เนี่ยก็รู้กันหมดแล้ว
เขารู้กันหมดเนี่ย
เออ แล้วจัดงานใหญ่โตอีกเดี๋ยวคนก็รู้กันเอง
รับไว้เพื่อน
กระหม่อมฉัน ตกลงในข้อที่สองพะยะค่ะ
ข้อที่สาม ไม่มีรับสั่ง ไม่ต้องขึ้นเฝ้า
อันนี้ดีอันนี้ดี
รู้ใจ
ดีดี
ชอบ เดี๋ยวนอนอยู่กับเมียนั่นแหละไม่มาแล้วราชการ
สบายลาพักไปเลย กูก็จะพาเมียไปเที่ยวเหมือนกัน
ไปเที่ยวไหน
เซเว่น
กระหม่อมฉันตกลง ทั้งสามข้อเลยพะยะค่ะ
ถ้าเจ้าตกลง ข้า ก็ยกสุนันทินีให้เจ้าเทวัน
เป็นพระมหากรุณาพะยะค่ะ
สิ้นคำดำรัสเหมือนน้ำตาตกในพระองค์จักรพรรดิไตรภพ
จักรพรรดิไตรภพ ชัยโย เฮ้ย ได้แต่งงานแล้วเพื่อน
แสดงความรักเขารักกับสุนันทินีมาก่อนแต่คนที่ได้
แต่งงานแล้ว ขอบใจมากขอบใจมาก
คือจักรพรรดิไตรภพครับท่านผู้ชมที่เคารพ
สุนันทินี
โอ้ยเชี่ย
ได้แต่งงานแล้ว ขอบใจมากนะเทเทยัง
ตายแล้วเว้ย
เทเทยัง
มึงร้องไห้ทำไมเนี่ยเพื่อนได้เมียแล้วเนี่ย
เสียใจด้วย
เออแล้วมึงร้องไห้ทำไมอะ
ไม่มีตังค์จ่ายค่าลิเก
ทำไมเรา
อะไรวะคณะเรือนรอง คืนละแค่พันกว่าบาทเนี่ยมึง
เฮียเล่นกันกี่ตัวน่ะ
โอ้ถูกมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่งไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
ขอเดชะพระยาค่ะองค์จักรพรรดิไตรภพ ในเมื่อองค์จักรพรรดิไตรภพ ยกสุนันทินีให้เป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉันแล้ว ถ้าหากว่า ไม่เป็นการรบกวน กระหม่อมฉันเทวันอยากจะทูลเชิญ องค์จักรพรรดิไตรภพเสด็จไปเป็นพิธีไปเป็นประธานในงานแต่งงานของกระหม่อมฉันได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
เทวัน
พะยะค่ะ
เจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าศึกสงครามเพิ่งสงบลง
พะยะค่ะ
ข้ามีภารกิจหน้าที่ต้องทำอีกมากมาย ไอ้งานของเจ้า ข้าคงไปไม่ได้ แต่ข้าจะร่างเป็นสารอวยพรให้กับเจ้า
ร่างสารอวยพร
ไปเปิดอ่านวันงาน
พะยะค่ะ
ไปนำสารมาให้ข้า
เป็นศาลนะศาล
ร่างสารอวยพร
เฮ้ยไปเอาสารเหรอ อ๋อ กูมีอยู่แล้ว
โอ้โห เฮ้ย
มึงรู้ได้ไงว่าเขาจะเอาสาร
กูเคย
จะเอาไปไม่ได้เสียดายมากเลย
พกติดตัว
แต่ก็ยังดีได้ร่างสารอวยพร
เออเออเออ
แทนกันได้อยู่
อยู่กับเมียไปเลยยาวๆพักราชการไปเลย
เดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้าง
จักรพรรดิไตรภพเห็นสาร
จะเตรียมงานทันไหมเนี่ย
แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แจกการ์ดไม่ทันแล้ว
แต่งก่อนแล้วค่อยฉลองทีหลัง
โต๊ะจีนจัดไปเลยห้าร้อยโต๊ะ
เออ
เราก็กินกันก่อนโต๊ะจีนมา
อะไรเอาของกินมากันเองนะ
เทวัน
ไม่มี
สุนันทินี อยู่ที่ตำหนักน้ำ
พะยะค่ะ
เขาคงรอเจ้าอยู่ รีบไป
เป็นพระมหากรุณาพะยะค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรแล้ว กระหม่อมฉันเทวันกราบทูลลาพะยะค่ะจักรพรรดิไตรภพ
สร้างความดีใจกับเทวัน
มีร่างสารอวยพร ดีใจที่สุดเลยสุนันทินี
เฮ้ย
จะได้แต่งงานแล้ว
ดีใจด้วยดีใจด้วยเออ
ฝากด้วยนะ พิมพ์การ์ดไม่ทันแล้วบอกเขาว่าไปนั่งโต๊ะจีนกันได้เลย
โตจีน
เดี๋ยวไปหาสุนันทินีที่ตำหนักน้ำก่อน
เออเดี๋ยวเจอกันเพื่อน
ฝากด้วยฝากด้วย
ไปแก้บนกับกู
สุนันทินี
ทั้งสามจากไป องค์ จักรพรรดิไตรภพถึงกับหลั่งน้ำตา เพิ่งรู้ความจริงว่าเทวันกับสุนันทินีเขารักกันมาก่อน แต่คนที่ได้เสียเป็นเมียผัว ก็คือพระองค์ จักรพรรดิไตรภพ
รักแล้วไม่ลืม ไม่ลืมหรอกนะแม่คุณ พ้น บุญ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจพระเอกของเราสักครั้งพี่น้อง
หนุนให้ได้ใกล้ นวลน้อง
ขอบคุณนะครับ
ห่าง กันเพราะกำแพงป้อง ที่ห่างไกลน้อง หมดหวังบุญสร้างมิถึง น้องรักสั้นไป คนไกลเขาคว้าไปครอง หวัง ปอง มองภาพให้ซาบซึ้ง กันพี่ พัน อำอึง อดีต ยังตึง ดับลงปลง อนิจจัง ใช่ แล้วพี่เป็นผู้แพ้ ได้แต่แล แลด้วยใจ สิ้นหวัง โศกที่เรา ให้เขา สุขีจีรัง หลีกลบลิมทาง ให้นางสวยสวรรค์ รักแล้วไม่ลืม ไม่ลืมหรอกนะคนดี ร้อยปี ชาติใหม่ไม่ลืม จอมขวัญ จากไกล ไม่ต้องไว้วัน ถึงตัวไกลกัน จะไม่มีวัน หายลืม สุนันทินี ข้ารักเจ้า
ติดตามรับชม